เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบสี่นาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมาน อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา พระราชทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์ เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ นำแพทย์หญิงวันธนีวัฒนะ รองปลัดกรุงเทพมหานครและคณะ เฝ้ารับพระราชทานยาฟาวิพิราเวียจำนวน หนึ่งหมื่น เม็ด ซึ่งมีพระวินิจฉัยให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และโรงพยาบาลจุฬาภรณ์จัดยาฟาวิพิราเวียเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้ป่วยชาวชุมชนเขตหลักสี่และผู้ใช้แรงงานที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายแพทย์สมเกียรติอัศวโรจน์พงศ์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลกลางเฝ้าถวายรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลพบผู้ติดเชื้อตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คน จาก ยี่สิบแปด คลัสเตอร์กระจายอยู่ใน สิบเก้า เขตสำหรับในพื้นที่เขตหลักสี่พบการระบาดบริเวณที่พักผู้ใช้แรงงานของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งมีผู้ติดเชื้อ หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด คน โดยมีคำสั่งให้เจ้าพนักงานควบคุมโรคปรับปรุงสถานที่ให้ถูกสุขลักษณะ ห้ามเข้าออกพื้นที่ ห้ามเคลื่อนย้ายคนงาน และลดการเคลื่อนที่ของประชากรอย่างน้อย สิบสี่ วัน รวมทั้งตรวจคัดกรองเชิงรุกคนงานทั้งหมดและบริเวณชุมชนโดยรอบพร้อมกันนี้พระราชทานพระดำรัสเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์และประชาชน
หนูก็มีความเป็นห่วง อย่างมาก ห่วงทุกคน ตั้งแต่แพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่ใดๆก็ตามที่ ต้องดู ผู้ป่วยโควิด รวมทั้ง หนูเองก็ ห่วงผู้ป่วยด้วย หนูทำอะไรได้ หนูก็ได้ค่อยๆทำไปแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงที่ว่า พวกเรา เราเป็นสถาบัน วิจัย จุฬาภรณ์ ซึ่งทำรีเสิร์ช เรื่องยาเกาะอยู่ แต่เดิมเนี่ย เราเอง อยู่ที่มะเร็ง มาหลายปี จนยามะเร็งใหม่ กำลังจะเรียบร้อยแล้ว แต่พอดีโควิดมา หนูก็เลยสั่งว่าเรื่องมะเร็ง ให้ค้างไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ ใช้ นักวิทยาศาสตร์ น้องๆของ หนูพวกนักวิทยาศาสตร์พวกนี้เป็น คนที่หัวไว เรียนจากนอก และบางคนก็ได้รับทุนพระราชทานจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรอเก้า ก็บอกเขาบอกว่าให้ไปคิดดูซิ ว่าจะจะปราบโควิดอย่างไร
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญกับการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และพระราชทานความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง อาทิพระราชทานเครื่องช่วยหายใจ เครื่องอุปโภคบริโภค ข้าวสาร และเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ตลอดจนยาฟาวิพิราเวียร์ เพื่อนำไปใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า